บริษัท เอมีญ่า อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ศูนย์รวมสินค้าและอุปกรณ์ติดตั้งโปรเจคเตอร์ที่ได้มาตรฐาน อาทิ โปรเจคเตอร์เมาส์ เพจติดผนัง สาย HDMI ที่ได้มาตรฐานผลิตจากโรงงานที่ได้รับการรับรองจาก HDMI USA ผ่านการทดสอบคุณภาพและมีใบ Certificate นอกจากนี้ยังมีตู้ rack และกล่องกระจายภาพ HDMI Matrix พร้อมให้บริการโดยทีมงานวิศวกรที่มีประสบการณ์จากแวดวงโปรเจคเตอร์ จอรับภาพ และแวดวงการค้าส่งมาอย่างยาวนานมากกว่า 18 ปี เป็นอีกทางเลือกที่ทำให้ลูกค้าของท่านได้สินค้าที่มีมาตรฐาน มีคุณภาพ พร้อมการบริการหลังการขายอย่างครบวงจร